ถ้าไปดูฟันเก่าพี่นะดูไม่ได้เลยลูก น่าเกลียดมากเพราะว่าเหงือกมันไม่เท่ากันนี่คุณหมอตัดแต่งเหงือกให้หมดนะตัดแต่งเหงือกอะไรให้หมดเลย ฟันพี่มันเหลืองมันห่างซี่สั้นพี่ยังมีฟันแท้ตรงนี้อยู่4ซี่ใช่ไหมคะแล้วฟันพี่มันสั้นแล้วก็ห่างแล้วก็เหลืองปรึกษาคุณหมอคุณหมอว่า ให้ครอบลองครอบทำฟันที่ไปก่อนครอบไปก่อนพอเราทำตรงนี้เสร็จตรงนี้เสร็จหมอก็มาดัดแปลงให้ก็ออกมารูปทรงตามที่เราต้องการแต่ต้อง balance กับเหงือกเราด้วย ไม่ใช่เหงือกเราสั้นหดอย่างนี้แล้วเราจะเอาฟันแบบสวยมากแต่ของพี่นี่เหงือกนี่แบบหดคุณหมอตัดเหงือกให้นะคะคุณหมอตัดเหงือกแล้วก็ดูออกมาอย่างนี้นี่คือสีซี่นี่คือฟันครอบสวยมาก เห็นไหม นี่สีซี่แท้เลยอ่ะฟันจริงดูไม่ได้อ่ะบอกตรงแล้วมันก็ พอคุณหมอครอบออกมามันก็ดูอย่างนี้ดูเป็นฟันแท้ที่ดูเป็นรูปทรงคุณจะแต่งยังไงก็ได้ตามที่คุณชอบคุณหมอทำให้ได้หมดนะ จะแบบซี่ตรงยาวหรือว่าจะมีขอบเหมือนฟันที่คุณต้องการ พี่ยอมรับเรื่องฟันครอบที่นี่สวยจริง